เอ็ดนากำลังปลูกต้นไม้อยู่ในสวน
Mhm. Mhm.
ทำได้ดีมากเอ็ดนาเยี่ยมไปเลย
Yeah. Ah.
เบนอยากจะสอนเด็กๆว่าต้นไม้เติบโตขึ้นมาได้อย่างไร แต่เด็กๆสนใจของเล่นมากกว่าการสอนของเบนน่ะสิ จะต้องมีใครบางคนเข้ามาคุมคลาสนี้ซะแล้วล่ะ
Oh. Hmm. Hmm. Ah. Hmm?
นี่คือความโกลาหลที่แท้จริงเลย ซุปเปอร์ทรัคต้องทำอะไรสักอย่าง
Hmm.
ตอนนี้เราเรียกร้องความสนใจของเด็กๆได้แล้วเบนมีอะไรบางอย่างจะแสดงให้เธอดูนะ เบนอยากแสดงวิธีการปลูกต้นไม้เขามีเมล็ดพันธุ์และกำลังจะเอาลงกระถางเธอจะได้เห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดูนี่นะ
Ah. Oh.
โอ้ไม่ มันไม่โตขึ้นเลย เบนบอกว่าต้นไม้ไม่ได้ต้องการแค่น้ำแต่มันยังต้องการแสงแดดอีกด้วยแต่นี่คือห้องเรียนนะมันไม่มีแสงแดดมันมีแค่แสงไฟ
Hmm.
ฮะนายมีไอเดียงั้นเหรอ
Aha. Ah.
นายสามารถสร้างแสงและความร้อนได้แบบดวงอาทิตย์ด้วยเครื่อง super reactor งั้นเหรอ
Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
มันกำลัง โตขึ้นมาแล้ว เย้ ทำได้ดีมากซุปเปอร์ทรัคดอกไม้ออกดอกแล้ว นายขุดหลุมเอาไว้ก่อนแล้วใช่ไหมและพวกเราสามารถเอาดอกไม้ลงปลูกในนี้ เยี่ยมไปเลย ทำได้ดีมากเป็นบทเรียนที่ดีมากเลย นั่นอะไรเหรอคะ ผีเหรอ โอ้เขาคือมาเล่และว่าวปีศาจของเขา โอ้ไม่ต้องห่วงนะมาเล่เราจะซ่อมว่าวของนายให้เอง คาวมีรถต้องการซุปเปอร์ทรัคไปกันเถอะ ซุปเปอร์ทรัคเบนกำลังเล่าเรื่องผีให้เด็กๆฟังตอนที่มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากเขาวงกตน่ะ เบนเข้าไปเช็คดูว่ามันคืออะไรและเด็กๆก็ตามไปด้วยแล้วก็มีอะไรบางอย่างหรืออาจจะเป็นใครบางคนมาขวางทางเขาวงกตเอาไว้ เบนและเด็กๆกลัวกันมากนายต้องช่วยพวกเขาออกมานะซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่มีผีจริงด้วยเบนและเด็กๆติดอยู่ข้างในและหนีออกมาไม่ได้ ทำอะไรสักอย่างซุปเปอร์ทรัค มันหนักเกินไปสำหรับนายนะซุปเปอร์ทรัค โอ้ไม่นะเพื่อนของเราต้องการความช่วยเหลือเร็วเข้าซุปเปอร์ทรัคนายจะแปลงร่างเป็นรถอะไร Super Carrier Truck งั้นเหรอ ตอนนี้นายแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ทำได้ดีมาก โอ้ไม่ ผี Super Truck นายอยู่ไหน
Super Truck.
เร็วเด็กๆ ขึ้นมาบนรถ Super Truck เลย ออกจากที่นี่กันเถอะ โอ้ไม่กล่องฟางพวกนี้มันหนักเกินไป งั้นเราจะทำไงดี โอ้ไม่ เข้ามาแล้ว Super Truck นายต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยให้เด็กๆปลอดภัย ฮะ นายมีไอเดียเหรอ Super Truck ST 3000 ใช่เลย แบบนั้นละ Super Truck ใช่เลย มาดูกันว่าใครเป็นผี แดน มันคือนายเองเหรอ เด็กๆ เรามีเซอร์ไพรส์วันฮาโลวีนนะ พร้อมกันหรือยัง โอเค นี่ไง สุขสันต์วันฮาโลวีน ทำได้ดีมาก Super Truck แล้วเจอกันใหม่นะ มันเป็นวันกีฬาสีของคาร์ซิตี้
Mhm. Mhm. Bellevue.
โอ้ชูได้ดีมากเลย เอ็ดนา อ่าฮะ โอ้ต้องเจ็บแน่เลย โอ้ไม่ เจอรี่เกิดอะไรขึ้น ลูกบอลทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรใช่ไหม นายหยุดไม่ได้เหรอ โอ้ไม่ สวัสดีทุกคน เต้นกันหล่อเลยนะ ฉันขอยืมตัวขาวสักแป๊บหนึ่งได้ไหม ขาว เจอรี่เสียการควบคุมอยู่ที่ park เขาต้องขับรถชนแน่ๆ ช่วยหน่อย นายคิดว่าไงซุปเปอร์ทรัค ใช่แล้ว นายต้องใช้บางอย่างสำหรับวิ่งบนเขา บางอย่างสำหรับการออฟโรดใช่ไหม เจอรี่ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยนายแล้ว ซุปเปอร์ทรัคนายจะต้องหยุดเขาให้ได้ นายจะหยุดเจอรี่ยังไง นายจะขับไปข้างหน้าและใส่เบรกเป็นไอเดียที่ดี เร็วเกินไป ซุปเปอร์ทรัคนายควรวิ่งข้างหลังเขา เจอรี่สะพานข้างหน้ากำลังยกขึ้นนายไปทางนั้นไม่ได้ อะไรนะนายหมุนล้อของนายไม่ได้งั้นเหรอ ซุปเปอร์ทรัคต้องทำอะไรสักอย่างเจอรี่กำลังจะชนสะพานแล้วซุปเปอร์ทรัคนายกำลังทำอะไรนายไปผิดทางนะ นายจะหยุดเขาด้วยแอร์แบ็กจากฝั่งนี้งั้นเหรอ มันอาจจะได้ผลก็ได้นะ เย้เจอรี่ นายไม่เป็นอะไรนะ แต่ล้อของนายยังวิ่งอยู่เลย เราจะซ่อมเขายังไง ว้าว ดูเหมือนนายจะซ่อมได้แล้วนะ ฉันดีใจที่นายไม่เป็นอะไร ขอบคุณที่ช่วยเขาเอาไว้นะคาร์ลและขอบคุณที่ซ่อมเขานะวอเตอร์ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องบังเอิญก็เถอะ เฮ้เจอรี่ ซ่อมได้แล้วใช่ไหม ลาก่อนนะทุกคน ขอให้สนุกกับวันกีฬานะ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว เข้าที่ ระวัง ไป มีรถต้องการความช่วยเหลือคาร์ลนายควรรีบกลับบ้านตอนนี้เลย เธอคือลิลลี่ เจ้ารถโรงเรียน เธออยู่กับเด็กๆที่สวนสนุก เด็กๆกำลังมีปัญหาในบ่อบอล และดูนั่น มีเด็กอีกคนอยู่บนแป้นกระโดด เอ้ย เขาเกือบตกเลย นายคิดว่าช่วยได้ไหมคาร์ลเยี่ยม งั้นไปกันเถอะ ไม่ต้องห่วงนะลิลลี่ ซุปเปอร์ทรัคมาช่วยแล้ว
Marie.
นั่นมันอะไรกัน
Uh-huh. Manamaya.
อ่าฮะมีปัญหาทางโน้นนั่นก็คือหมากฝรั่งนั่นเอง
Huh? <gasps> Balabala. Huh?
โอ้โอเด็กบนแป้นดูกลัวมากเลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วซุปเปอร์ทรัคนายแปลงร่างหน่อยได้ไหม
Uh-huh. Mm-hmm. Every Manamaya.
รถเก็บขยะเป็นความคิดที่เข้าท่านะ
Aha. Hey, hey. Ha. Hey, hey.
เร็วเข้าเจ้ารถเก็บขยะดูดลูกบอลพวกนั้นก่อนที่เขาจะหายไป
Oh.
หู เกือบจะหายไปแล้ว
Ha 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 ha. Ha ha.
เราช่วยเด็กบนพื้นได้แล้ว ตอนนี้ช่วยเด็กที่ยืนอยู่บนแป้น
Oh.
โอ้ไม่เด็กบนแป้นอยากจะกระโดด ดูนี่บอสิซุปเปอร์ทรัค มันมีลูกบอลรองรับไม่พอให้เธอกระโดดลงมา
Yeah. Ho. Ah, yeah.
ทำอะไรหน่อยสิ
Huh. Uh-huh. Bada bada.
อย่านะอย่ากระโดดมีลูกบอลไม่พออย่ากระโดดนะเด็กน้อย เจ้ารถเก็บขยะทำอะไรหน่อยเร็ว นายทำสำเร็จเจ้ารถเก็บขยะ
Huh? Mm-hmm. Hmm.
นายช่วยเอาไว้ได้นะซุปเปอร์ทรัค และเด็กๆต้องการจะมอบลูกบอลให้นายเพื่อขอบคุณนะ แกรี่กำลังสนุกกับงานของเขาอยู่ ไม่เชื่อก็ลองดูสิ นั่นมันเสียงอะไรแกรี่ได้ยินไหม โอ้พระเจ้า แกรี่เร็วไปซ่อนตัวเร็ว ผีหลอก โอ้ไม่มันเจอนายแล้วเราต้องการความช่วยเหลือรอตรงนี้นะแกรี่ฉันจะไปเรียกซุปเปอร์ทรัค
Hey hey.
สวัสดีคาร์ลเรามีเหตุฉุกเฉินแกรี่เจ้ารถขยะถูกผีไล่ตาม
Oh. Huh? Huh? What? <gasps>
ช่วยเขาหน่อยเขากลัวมากๆเลย
Ha ha. Uh-huh.
ผีวิ่งเร็วมากๆนายจะต้องขับรถเร็วๆเพื่อจับมันนะคาร์
Hmm? Oh. Uh-huh. Ha.
นายจะแปลงร่างเป็นรถอะไรคาร์
Huh? Mm-hmm. Ba-da-ba. Ba-da-ba.
รถแข่ง Super Race Truck เยี่ยมเลย
Hey. Hey hey. Ha. Oh, yeah. Yamanama. Oh, Yamanama.
ดูสิซุปเปอร์ทรัคผีพยายามจะหนีแล้วเร็ววิ่งตามเขาไป
Oh, yeah.
โดนจับแล้วเจ้าผี นายหนีไปไม่ได้แล้ว มีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับผีตัวนี้นะ ฉันคิดว่ามีใครซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้านะ เอาละซุปเปอร์ทรัคฉันว่าถึงเวลามาดูกันแล้วล่ะว่าใครซ่อนตัวอยู่ใต้ชุดผีนี้ ฮ่าฮ่าฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่านายไม่ใช่ผีจริงๆนายทำแบบนี้ทำไมเจอรี่ นายกำลังฝึกแสดงสำหรับวันฮาโลวีนที่กำลังมาถึงงั้นเหรอ
Ha ha.
แต่แกรี่กลัวมากเลยนะ เขาคิดว่านายเป็นผีจริงๆซะอีก แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วปริศนาถูกคลี่คลายและแกรี่ก็ปลอดภัยแล้ว
Aww.
เยี่ยมมากเลยเจอรี่ นายคือเพื่อนยาก ซุปเปอร์ทรัคนายกำลังจะทำอะไร
Hey! Ha! Dee boo.
ฮ่าฮ่าฮ่าซุปเปอร์ทรัคนายนี่เป็นคนตลกจริงๆ ลาก่อนนะทุกคนขอให้สนุกในเทศกาลฮาโลวีนนะ